คุณรู้จักคนที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณหรือไม่เอาจริงๆ ผมต้องหันไปมองใช่ไหมทุกคน เอาตรงๆผมต้องหันไปมองเหรอ เฮ้ยเอาดี เอาดีๆ เฮ้ย คุณต้องการเริ่มทำแบบสำรวจหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้ว ระวังมีบางสิ่งมาอยู่ด้านหลังคุณ แค่โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ไปเจอ map หนึ่งมาซึ่ง มันเป็น map ที่ค่อนข้างลึกลับนะแล้วมันก็เป็น map ที่หลายคนไม่ค่อยรู้จัก คือผมมองว่า อันเนี้ยน่ากลัวกว่า Mimic อีกนะทุกคนเออก็มันจะเป็นแนวแบบเหมือนเราอยู่ในห้องแคบๆแล้วเราก็ เหมือนมีบุคคลปริศนานะให้เราทำแบบสำรวจนะทุกคน เออแบบสำรวจลิ้นพันเบลอเฮ้ยโอเคครับเริ่มแล้วทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณตีห้านะครับหรือห้าโมงเย็นก็ไม่รู้นะสำรวจรอบห้องก่อน เนี่ยมันเป็นห้องแคบๆนะฮะ เฮ้ย มีตัวผมนอนอยู่ด้วยนะฮะ ผมนอนโอ้โหเล่นรูบิกซะด้วยนะ ไอคิวเยอะนะโอเคอันนี้เป็นห้องที่แบบว่า เฮ้ยเอาจริงผมชอบห้องนี้นะทุกคนมันแบบ ถ้าผมได้ไปอาศัยอยู่นะจะมันก็ดีนะมันก็ดูไม่แคบไม่ใหญ่เกินไป มันดูแบบมีพื้นที่ใช้สอยโอเคเรามาเริ่มทำแบบสำรวจกันเลยดีกว่า นะฮะ คำถามแรกคุณมีอะไรอ่ะคุณมีวันที่ดีหรือไม่ครับเอาตอบว่า อ่ะตอบว่ามีแล้วกันอ่ะ เออเราต้องแบบ happy นะทุกคน คุณมีความรับผิดชอบหรือเปล่ามีดิครับ ผมนี่แบบเป็นคนขยันนะ มองไปรอบๆ What คืออะไร คุณคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมหรือไม่ตอนนี้จริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้นละเอาจริงๆ ตอบไม่ดีกว่า เชี่ยทำไมน่ากลัวจังวะ เกิดอะไรขึ้น คุณรู้ไหมว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนเอาจริงๆตอนนี้ผมไม่รู้นะทุกคน อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนาฬิกาปลุกฮัลโหลตกใจหมด คุณเคยมีอาการตื่นตระหนกหรือไม่มีดิครับ อะไรอ่ะ คุณเคยรู้สึกเหมือนมีบางคนอยู่ในห้องคุณหรือเปล่า เอาจริงผมไม่กล้ามองไปที่ไหนแหละจริงตอนนี้ เออใช่ผมตอบว่าใช่แล้วกันนะ คืออะไรอ่ะ คุณพบว่าตัวเองกำลังตั้งคำถามเกี่ยวกับการมีอยู่ของคุณเหรอไม่นะผมไม่เคยครับ ผมจริงผมเกิดมาเพื่อจะเป็นเทพเจ้านะบนโลกใบนี้นะผม คือมันทำอะไรผมไม่ได้นะคำถามนี้ คุณเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงไหมผมเชื่อครับเออเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปเลยนะ เออ คุณกลัวความมืดหรือไม่ผมตอบว่าไม่นะครับท้าทายมันนะไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวนะทุกคนระหว่างนี้เดี๋ยวผมลองมองไปรอบๆก่อนนะผมอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรรอบๆข้างเราบ้างเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะทุกคน มีใครอยากมองตรงหน้าต่างปะวะไม่มีใช่ เคยครับตัวผมก็ยังนอนสบายดีอยู่นะ คุณเคยมีความรู้สึกฝันที่รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะแยกแยะจากความเป็นจริงใช่หรือไม่ใช่ครับ เออมันเราเรามีเคยมีความฝันเนาะบางที คุณมีโรคกลัวอะไรไหม ไม่ดีกว่าเราคือคนที่แบบ แข็งแกร่งอะไม่กลัวอะไรอย่างงี้นะ คุณรู้สึกสบายในห้องของคุณอ๋อก็คือแบบเรารู้สึกสบายใจที่เราอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าเอาจริงๆ ตอนแรกก็สบายอยู่หรอกแต่พอมันมีช้อยนี้มันเริ่มไม่สบายแล้ว <laughs> ตอบไม่ดีกว่า จริงเริ่มไม่สบายแล้วเหรอ ถ้าไฟดับคุณจะกลัวไหม ตอบไม่ครับอุ้ย แย่ละ ทุกคนครับ พอตอบไม่มันดับให้เลยวะ คุณเคยสงสัยไหมว่าคุณจะตายเมื่อไหร่ อ่าสงสัยก็ได้เดี๋ยวตอบไม่เป็นประเด็นอีกเมื่อกี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวก็สงสัยบ้าง เฮ้ย ประตูมันเปิด ประตูมันเปิดทุกคนแย่แล้ว คุณเคยทำความสะอาดโต๊ะของคุณหรือไม่อ่าเคยครับเคยผมเคย จริงตอนนี้ไม่กล้าดูอะไรแล้ว อ๋อเปิดโฟลเดอร์บนโต๊ะโอเค คุณมาจากประเทศไทยเออใช่ครับ มันมันรู้เพราะว่าผมผมตั้งเป็นประเทศไทยใน Roblox เออไม่ก็ก็ไม่เท่าไหร่นะ เออ คุณมีอินเทอร์เน็ตไหมเอ้าก็ต้องมีดิครับลูกพี่เอ้ยไม่มีจะมาเล่นยังไงอ่ะ โอ้ มีศัตรูไม่มีครับ I have no enemy ไม่มี คุณเล่นอุ้ยอันนี้มันก็แม่นอยู่นะ ใช่อันนี้คือผมอัดคลิปบนคอมพิวเตอร์นะทุกคนนะ อันนี้แม่นนะ คุณคิดกับความ โบบอไม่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 คิดคิดไม่บ่อย ถ้าคุณหายตัวไปจะมีใครตามหาคุณ ทำไมคำถามมันเริ่มแปลกๆแล้ววะทุกคนผมว่าไม่ใช่ละ จริงๆฟึบ ไม่มีใครแอบมองเราใช่ไหม ตัวเรายังสบายดีอยู่ใช่ไหมโอเคมีครับ จริง คุณอยู่คนเดียวเหรอถ้าผมตอบไม่น่าจะมีประเด็นนะผมเดี๋ยวตอบไม่ไหมทุกคนไม่ไม่ไม่ได้อยู่คนเดียวเว้ย <laughs> อะไรอ่ะ คุณตรวจสอบห้องคุณหรือเปล่าเฮ้ยไม่เคยนะพี่ เฮ้ยน่ากลัว คุณเชื่อว่าเราอาศัยอยู่ในแบบจำลองใช่ครับเอออันนี้เราจะลบหลู่หมดเลยนะลบหลู่ในคอมพิวเตอร์เลย ถ้าคุณกรีดร้องตอนนี้จะมีใครได้ยินไหมเอาจริงมีครับ <laughs> เนี่ยอยู่เต็มบ้านเลย <laughs> อ่าอ่าตอบใช่เลยนะ เฮ้ยจริง game มันก็เล่นกับจิตใจเยอะนะ มันกลัวการยิงปืนหรือเปล่าไม่นะผมเคยผมเล่น game ยิงปืนบ่อยนะไม่น่ากลัว คุณรู้จักคนที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณหรือไม่เอาจริงๆ ผมต้องหันไปมองใช่ไหมทุกคน เอาตรงๆผมต้องหันไปมองเหรอ เฮ้ยเอาดี เอาดีๆ เฮ้ย เฮียอะไรวะ ตกใจหมด คุณอยู่คนเดียวเหรอไม่เว้ย <laughs> ไม่ตกใจ อะไรวะ ใช้เวลาในการผ่อนคลายเฮ้ย แย่ละ คุณผ่อนคลายไหมไม่ ไม่ผ่อนคลายเลยอ่ะตอบใช่เดี๋ยวตอบสวนตอบสวนทาง เฮ้ยจริงน่ากลัวว่ะ เฮ้ยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้อยู่ดีๆข้อความใน Roblox มันเด้งเว้ยมันบอกว่าอะไรวะ เราตรวจพบอุปกรณ์อื่นในบ้านของคุณตอนนี้ และตอนนี้คุณก็อยู่คนเดียวได้โปรด โทรขอความช่วยเหลือหรืออะไรอะประมาณว่าขอความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด ฮะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวมันเป็น error ใน game หรือ error ใน Roblox หรือว่าดูดิมันขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือกดออกอันนี้คือเล่นต่อไปนะ เดี๋ยวเป็นว่ากดกดเล่นต่อไปได้ด้วยวะ เฮ้ยอยู่ดีๆมันขึ้นนี้เฉยเลย ตรวจพบอุปกรณ์อื่นในบ้านเราคืออะไรวะ What เฮ้ยกดเล่นต่อ ความรู้สึกของคุณ จริงหรือไม่ไม่ใช่ อ๋อ มันจะถามว่าไอ้เมื่อกี้ที่มันขึ้นอ่ะมันเป็นของจริงหรือไม่จริงไม่เว้ยไม่จริงเมื่อกี้ผมรู้นะแมปมันทำขึ้นมา คุณร้องไห้เมื่อวานไม่ใช่ครับไม่ใช่มั่วมั่วไอ้นี่เริ่มมั่วแล้ว คุณเคยเห็นคนที่ยืนอยู่ข้างนอกหน้าต่าง What ไม่มีนะพี่ ไม่มีนะครับ หรือว่ามันยืนอยู่ตรงประตูไว้ทุกคน ผมไม่กล้าหันวะ หันไปมองดีปะ ไม่มี ไม่มีนะครับผม ตกกระจายหมดนึกว่ามันจะเอาคนมาไอ้นั่น ชีวิตมีความหมายมีสิครับพี่ชายโอ้โห มันเริ่มปั่นหัวแล้วนะตอนนี้ คุณเคยรู้สึกเหมือนมีคนกำลังเฝ้าดูคุณในบ้านใช่ครับตอนนี้ใน game เนี่ยรู้สึกเลยใช่นี่ <laughs> ใช่ตอบว่าใช่ อะไรวะ คุณรู้หรือไม่ว่าคุณเป็นใครใช่ เฮ้ยเริ่มน่ากลัวแล้วมันเริ่มเอามันเริ่มเอาจริงแล้วทุกคน คุณรู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่ผมผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้นตอนเนี้ย เออ คุณเคยได้ยินเสียงแปลกๆหรือไม่สามารถอธิบายได้ในบ้านของคุณเวลากลางคืนหรือเปล่า จริงๆก็เคยนะครับตอบว่าใช่ก่อน เคยนะครับผม คุณเคยมีประสบการณ์อัมพาตการนอนหลับ มันจะหมายถึงเอ่ออะไรวะระหว่างเรานอนแล้วเราผีอำอะไรเงี้ยหรอ ใช่ไหมไม่เคยนะครับผม อุ้ยทำไมมันตึงจังไว้แบบเนี้ยมันไม่ให้จบง่ายๆด้วยนะ ผู้คนจะคิดอะไรเกี่ยวกับคุณเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งที่คุณทำเฮ้ย มันรู้ความลับเหรอมันจะแชร์คลิปเหรอคลิปหลุดเหรอ เฮ้ยมีคลิปหลุดอะไรเงี้ยเหรออ่าลองดูดิ เฮ้ยนี่มันของจริงอะ เมื่อฉันถามคำถามคุณตอบจริงๆเหรอใช่ครับผมจะตอบแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมคุณอยากรู้ความจริงไหมเอออะไรวะมันคืออะไรอยากรู้เพื่อนเร็วๆเพื่อนอยากรู้อ่ะ มองออกไปที่นอกหน้าต่างเอาอีกแล้วมันมามุกนี้อีกแล้ว มันเล่นมุกนี้อีกแล้ว ก็บอกผ่านคอมก็ได้เพื่อนทำไมมันต้องให้มาหันนอกหน้าต่างอะไรวะ ไม่มีอะไรอีกแล้วผมว่าหันไปเจอเชื่อปะ หันตรงประตู ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคทุกคนเมื่อกี้ที่ผมหันไปไม่เจออะไรไม่ใช่อะไรนะทุกคนจริงๆ game นี้มันกดเปิดหน้าต่างได้นะครับ มันก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ทุกคน เดี๋ยวนะ What มีอะไรทุกคน ไม่มีอะไรนะ มองไปรอบๆห้องคุณตอนนี้ What ไม่มีอะไรที่เป็นจริง ฉันสร้างคุณขึ้นมาฮะ อะไรอ่ะ เอ้า ฉันพยายามช่วยคุณดูว่ามันคืออะไร และตอนนี้ฉันทำสำเร็จฮะ What อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน ไอแมปนี้มันบทสรุปคืออะไรวะ What เฮ้ย เดี๋ยวนะผมได้ยินเสียงเคาะอะไรไปยัง อันนี้อันนี้เสียงใน game ใช่ปะ โอเคไม่มีอะไร <laughs> โอเคทุกคนอันนี้คือจบแล้วนะ map มันก็บังคับให้เราออกนะคุณถูกบังคับให้ออกจาก game นี้นะ แล้วเขาบอกว่าคุณสามารถอ่า donate map นี้ได้นะครับโดยไปที่ Game Store แล้วก็ อ่าเขาบอกอย่าลืมเช็คประตูของเราด้วยอ๋อ <laughs> แสดงเสียงก๊อกก๊อกเมื่อกี้มันเสียงเคาะใน game หมูตกใจหมดเนื้อเสียงเคาะจริง <laughs> เออ โอเคก็เอ้ยแบบนี้เก่งครับ คนสร้างนี่สุดยอดเลยนะ เขียนให้คนถ้าใครอยากเล่นนะแบบนี้ชื่อ Start Survey นะนี่นะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน Start Survey นะฮะ เออถ้าแปลเป็นไทยก็เริ่มการสำรวจเหมือนกันทำแบบทดสอบอะไรเงี้ย เขียนนะทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมผมไปก่อนนะทุกคนนะเออ ผมก็แบบหาแมปที่มันลี้ลับเล่นอะอะไรเงี้ย <laughs> เออนะฮะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมนะบ๊ายบายครับผม เจอกันนะ